ดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาจ้า มา มา มาเก็บเห็ดกับฝรั่งฝั่งโขงจ้า พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดคันตาเลนจ้า พุ้นน่ะ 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 เป็นสาย เป็นสายไปเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกเห็ด พ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่เห็นจ้ะ มันสีเดียวกับใบไม้เด้ แม่นเบิดล่ะจ้ะ สีน้ำตาลนี่ หัวสีน้ำตาลนี่จ้ะ พุ้น ยาวไปพุ้น ยาวไปพุ้น ออกไปเป็นเส้นเป็นสายไปพุ้น ฮอดคูนปะก่อนพุ้นจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ หลายคัก เบิ่งแหน่ หลายคักหลายแน่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เก็บ เก็บ เก็บเลย อย่ารีรอ อย่ารอรี ดีนะ มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้ะ วันนี้ฝนไม่ตก อากาศดีจ้ะ มื้อนี้ เดือนใดแล้ว สิปีใหม่แล้วจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดยังออกอยู่คือเก่าอยู่ เดือน 1 เดือน 2 ก็สิมาเก็บคือเก่าจ้ะ ว่าแต่ออกให้ เห็นบ่ น่ะ นี่ คนประกอบเราหาเห็ดจ้ะ หาเชียร์เบิ่ง นี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ทั้งเก็บทั้งเห็น ทั้งเห็นทั้งเก็บ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ออกเป็นกุ้มเป็นกุ้ม ออกเป็นซ้อเป็นซ้ออยู่จ้ะ นี่ เก็บมันคัก บ่ ออกหลายๆ จั่งซี้เก็บมันจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนาะ เก็บมันมือเลย นี่ เก็บเห็ดนี่ล่ะจ้ะ มันหังมันมือ บ่แม่นเก็บมันเด้อจ้ะ เก็บเห็ดนะคะ <laughs> เก็บเห็ดมันมือจ้ะ นี่ไม่ใช่เก็บมันนะคะ เอ้ย ไม้เลยสิแทงหัวแทง นี่จ้ะ เห็ด มือกะส่ายไปนำ กล้องกะส่ายไปนำมือ โอ้ มือก็บ่อยู่นำกล้อง กล้องก็บ่อยู่นำมือจ้ะ เออ หาไม้ หาไม้หลาย ซ้อนี่มาเป็นงามแท้นี่ โอ้ ยืนยังเฒ่า ยืนเบิ่งข่อย พักผ่อนว่ะ ยืนปวดแอวว่ะ
ปวดแอว
เบิ่งดอกนี่ เบิ่งสองดอกนี่ งามแท้งามว่ะ แม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง ดอกเห็ด ดอกเห็ดจ้ะ ดอกเห็ด เห็ดอีหยังไป งามคักงามแน่ เอ้ย เอ้ย โอ้ย เฮ้ย ดอกเห็ดจ้ะ ดอกเห็ด ตาย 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 โอ้
โอ้ มันอยู่เลยขายาวเนาะ
บ่ มันอันง่าไม้หนีบไว้อันเด้ เลยขาด
เออ มันเลยบ่ขึ้น
เลยบ่ขึ้น ง่าไม้หนีบ พู้น พู้น เออ
โอ้ มันลงไปเลิกอยู่เด้เนาะ
เลิกพู้นน่ะ
เออ ขายาว
ขายาวคักยาวแน่
แต่มันบ่โผล่ใบไม้
บ่ มันทันได้โผล่ นี่ พู้นน่ะ บ่ บ่
โอ้ มันลงอยู่นำเงาง่าไม้ โอ้
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ยาวนี่นี่พู้น
ยาว พู้น
โอ้ คันมันขึ้นนำหญ้านี่โผล่ยาวแล้ว
นี่ เนาะ เท้ามันออกนำหมากอันนี้ นี่ พู้นน่ะ
ต้นนี้ก็ต้น
สแตน สแตน
ต้นที่ร่ม ต้นที่ร่มนี่ต้นอันนี้นะ ต้นสวนนี่นะ ร่มอยู่นี่นะ
ว่า
เออ นี่เด้ นี่เด้ ต้นที่ร่มนี่นะ
อ๋อ เออ พู้นน่ะ พู้นน่ะ แม่นหมดเว้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ พี่ โอ้ย เอาไงตา โอ้ย โอ้ย งาไม้แทงตา พี่ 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 เออ เออ ยุงว่ะ นี่ นี่ เอาคัก เอาเลย งาไม้กะ งาไม้กะดึงไว้ จองไว้
มันติดงาไม้
คนกะติดงาไม้ งาไม้กะติดคน คนกะติดไม้ งามคัก นั่นน่ะ ขายาวๆ ทั้งนั้น เบิดแล้วว่ะ เบิดแล้วว่ะ อยู่ไสมีอีกบ่ ทับหาดู หาดูอยู่ไส มีบ่ เคลียร์จ้ะ เคลียร์ เคลียร์ต่อ เห็นบ่ เห็นปะก่อนเคลียร์ต่ออยู่พุ่น
ปวดแอวต้องเคลียร์
ปวดแอวจ้ะ นะ นี่มีแต่คน มีแต่คนย่างนำมื้อนี้จ้ะ เบิ่ง คนย่างเล่นติด อากาศมันดี คนย่างป่าเล่น นี่
มื้อนี้แดดออก
ย่างเบิ่งดูเถาะ เห็นบ่ คนมาย่างป่า คนก็สิว่าอันสองคนนี้มันเฮ็ดอีหยังจ้ะ เพราะว่ามันติดถนน โอ้ เบิ่งย่างเหยียบ เขาสิว่าเฮ็ดนี่ มันพากันเฮ็ดอีหยัง มันถือกล้องพร้อม เขาสิว่า ฝรั่งงงจ้ะ ฝรั่ง
เชื่อที่ว่าเก็บเห็ดเสียง
เขาก็ โอ้ย ว่าแม่นเบิด บ่เบิดเด้อ นี่พุ้น พุ้นน่ะ เขาบ่ได้ว่าเฮาเก็บเห็ดแล้ว เพราะว่าเฮาเล่นอีหยังพุ้นนี่จ้ะ เขาสิว่าอัน มันพากันเฮ็ดอีหยังบุ มีกล้องอยู่มือ นี่จ้ะ นี่
เพราะว่าเดือนนี้เขาบ่ค่อยเก็บเห็ดเลยเนาะ
เออ หาเบิ่งอีก นำมื้อนี้แหละยังบ่เบิดดอก เพราะว่าเฮาอัน เก็บฟ้าวหลายมันก็หาบ่เห็นจ้ะ ฟ้าว ใบไม้ก็หลายโพด เคลียร์เอา ขวดเคลียร์เอาจ้ะ ยังบ่เบิดดอก นำมื้อนี้แหละ ขวดไปเคลียร์ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เจ็บแอว ก้มหลายก็เจ็บแอว เออ เอามา ใส่ แม่นมันเบิด มันบ่เบิดดอก นี่เด้ เพราะว่านั่งหลายปวดแอว เฮาก็ลุกจ้ะ ลุกนำ เก็บไปนำ เออ เสียงหมา หมาเห่ากันบ่ หมาพ่อหมา โอ้ย ปวดแอว ปวดแอว จ้ะ ไป กดเบิ่งอีกเรื่อยๆ เอ้ย นะคะ กดไปนำกันจ้ะ หาเห็ดด้วยกัน เออ เออ พี่ โอ้ย อันนี้บ่เอา ยังบุ เห็ด
แม่นบ่
เห็ดเน่า แม่นเด้อน่ะ
แฝดว่ะ
เออ
เออ แม่นดีๆ นะ
แม่นเด้อน่ะ แฝดเด้อน่ะ แบบนั้นน่ะ แล้วมันเกิดนำกัน อย่าไปว่ามันนั่น อันเดียวกันเด้อ ผู้บ่ฮู้ก็เก็บไป ใส่กัน แม่นบ่ บ่มี แม่นเหลียวบ่เห็นบ่ เออ มันต้องมีแหละอยู่ในนี่ เหลียวบ่เห็น แต่ขนาดอยู่ข้างนอกก็ยังเห็นเนาะ มา เก็บบ่เบิดดอก อย่าว่าสิเก็บเบิดเถอะ อย่าคิดว่าจะเก็บหมดนะคะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เต็ม บ่แม่นน้อยเด้อนี่นะ เบิ่งอยู่ในกล้องคือทรงมันน้อย มันบ่เต็มกะต่าซื่อๆ เด้อจ้าเด้อ มันเกือบเต็มกะต่าพุ้นนี่นี่นะจ้ะ พุ้นน่ะ หลาย หลายอีหลี บ่แม่นน้อยจ้ะ เกือบเต็มกะต่าพุ้นนี่น่ะ เบิ่งอยู่ในกล้องคือทรงบ่น้อย แต่ว่าอยู่นอกแท้ๆ มันหลายเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งด้วยตาเปล่าหลายดีน่ะจ้ะ งามแท้งามว่า มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฮักแฮงแพงกันตลอดไปจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าทิ้งอย่าปากันเด้อ ซังกันกะเบิ่งกันแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยๆ งามๆ วันหน้าจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังทำหยัง รอติดตามดูกันต่อไปเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย กับเห็ดเต็มกะต่า
โอ้ย เบิดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ